คุณผู้ชมไปดูโมเมนต์น่ารักน่ารักดีกว่านะคะสำหรับสาวมายด์ณภศศิค่ะกับน้องปีใหม่
ค่ะ อืม
บอกเลยคลิปล่าสุดแฟนๆชื่นชมเฮ้ยมายเธอน่ารักมากอ่ะแล้วก็กดไลค์กันแบบรัวๆเลยคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวให้ดูคลิปเป็นคลิปนี้แหละคุณผู้ชมนี่เลยคุณผู้ชมนี่นี่คลิปนี้คลิปนี้เป็นแบบอุ้ย
ข้าววันเกิด
เออ
เป็นแบบพี่สาวน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยเป็น
ที่วอบาร์
รีวิวนัก influ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
รีวิว เอ อเนี่ยแหละคุณเป็นคลิปที่สาวมายเนี่ยตั้งใจพาหวาน
อ่านแต่ละเมนูแล้วงงจิ้มเป็นเซตเอาเลยละกันนะลูก
จัดไปค่ะเริ่มจากเมนูแรกนะคะซูเฟล่นี้หมวยคงต้องยกหน้าที่อินฟลูให้น้องปีแล้วค่ะ
ใจหนุ่มสงกรานต์เนี่ยนะไปฉลองวันคล้ายวันเกิดซึ่งก็มีน้องปีใหม่ไปร่วมโต๊ะอาหารด้วยค่ะและไม่ได้ไปร่วมทานข้าวกันเฉยๆอย่าลืมนะสาวมายเนี่ยเป็น influ ท่านหนึ่งเอ
อ่า
อเป็นอินฟลูเอนเซอร์ท่านอะไรนะขอรอบนี้
อินฟลูเอนเซอร์
เอออะไรนะ
อินฟลูเอนเซอร์ไม่ใช่ influ เออ
เอ อ เออเออ influ เดี๋ยวมันจะแบบ
influ เออ
เดี๋ยวมันจะลดกรดไปเนาะเออ่นะอ่ะงานนี้ค่ะสาวมายแล้วก็
ใช
และมาถึงจานถัดไปปี
น้องปีใหม่ก็เลยชวนกันสิคะชวนกัน
ค่ะ
มีความเห็นว่ายังไงคะ
ทำคลิปรีวิวอาหารที่ทานนะต้องบอกว่าหุ้ยลีลาไม่ธรรมดานะคุณผู้ชม
อืม
น้องปีใหม่นะเขาทำถึงจริงๆนี่ดิฉันนึกว่าเป็น influ มืออาชีพท่านหนึ่งเลยนะน่ารักจริงๆนอกจากชาวเน็ตจะเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความ
ตามด้วยรีวิวจากอินฟลูรุ่นลุง
นะครับแล้วมาบอกกันด้วยว่าผมควรจะให้อินฟลูรุ่นจิ๋วผ่าน
น่ารักลีลาการรีวิวของน้องปีใหม่แล้ว ยังชื่นชมโมเมนต์การพูดคุยกันด้วย
อืม
ทดลองงานไหมแล้วมาพบกับเราสามคนกันใหม่ใน
พูดง่ายๆเลยนะคะคือดูมายกับปีใหม่เขาเข้ากัน
เขา
ร้าน
ดีนะ
ดูสนิทกันเนาะ
ต่อไปนะครับทุกคน
โอ้นะคุณผู้ชมดูเข้ากันได้ดีมากๆเลยสาวมายเนี่ยดู take care ดูแลน้องปีใหม่อย่างดีทำเอาสายมายนะยกมือนี่เลยยกมือไหว้พร้อมกับขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยเพราะว่าเธอได้อ่านหมดทุกคอมเมนต์เลยมันชื่นใจอะเนาะ
ค่ะ อืม
ขอบคุณค่ะ เข้ากับน้องได้ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆ ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยแบบดีใจมาก เพราะว่าจริง ๆ น้องน่ารักมากค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกไหมว่าเดี๋ยวเก่งกว่าพี่สงกรานต์แน่นอน จริง ๆ ไม่ได้ train อะไรน้องเลยค่ะ น้องแบบเก่งเองเลยค่ะ ใช่แล้ว เขามีแบบชวนเราไปทำคอนเทนต์อื่นๆอีกไหม ตอนนี้ยังไม่ยังไม่มี plan เลยนะคะเอากำจุ่มไปฝากน้องอะไรอย่างนี้น้องก็จะชอบไม่รู้สึกว่าเวลาแบบเห็นเด็กๆ เวลาเขาได้อะไรแล้วเขาดู appreciate และดีใจกับมันมากอะ่ะ คือเราเห็นแล้วก็มีความสุขด้วยก็ตั้งใจเตรียมไปให้ค่ะ
ดีครับก็น่ารักดีครับ แล้วเขาก็เหมือนแบบ คุยกันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเวลา เดี๋ยวนี้เวลาเขามากับผม แล้วถ้ามาไม่มาเขาก็จะถามว่าพี่มายอ่ะพี่มายอ่ะ
แล้วก็คงเหมือน feel พี่สาวไหมว่าเหมือนแบบ หนูก็เนียนๆกับน้องได้อะไรเงี้ยค่ะ
น่ารักดีนะคะสำหรับใครที่ชอบติดตามก็เอาลองเข้าไปกดดูอุ้ยอุ้ยอุ้ยเชอรี่
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ตอนนี้นี่อย่ารอช้าคุณผู้ชมค่ะสแกนตอนนี้ได้เลยนะสิทธิ์ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้อยู่แล้วนะคะยิ่งสแกนมากก็ยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นทองได้มากแล้วเราก็ประกาศรางวัลรายชื่อผู้โชคดีเนี่ยแทบทุกวันเลยทุกๆวันเลยนะช่วงนี้นะวันละ
เออ ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ อืม
ห้าพัน ห้าพัน ห้าพันยาวไปยาวไป
ถูกต้องวันที่หนึ่งกับสิบหกเนี่ยเขาจะแจก
ค่ะ
ห้าหมื่น นะส่วนวันสุดท้ายนะอ่ะคุณผู้ชมแจกไปเลย หนึ่งแสน บาทเออมันเลิศ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นสแกนเก็บสิทธิ์กันได้เรื่อยๆนะขึ้นมาเมื่อไหร่ก็จัดไปได้เลยนะจ๊ะเอาคุณผู้ชมค่ะไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อหน่อยนะคะกับผู้กำกับชื่อ
อืม